เด็กๆ มาทำอะไรกัน
เก็บพริกค่ะ
มาเก็บพริกเหรอ โอ้โห พริกสุกแล้ว สวยจัง
กิกกี้
เออ เอาวางไว้ก่อนนะครับ ว่าจับสองมือ มีกี่มือ
สองมือ นี่ไง
เออ นั่นแหละ ถูกต้อง
สีเขียวมันยังไม่สุก เราไม่ช่วยหรอก
เอาสีแดงก่อน
ไม่เอาสีเขียว สีเขียวมัน
สีเขียวให้มันสุกก่อน ค่อยมาเก็บใหม่ครับ
โอ้โห ไอ้ ไม่ยังไง มาแล้ว มาแล้ว พริก
โอ้ พริกเต็มเลย
โอ้
โอ้ เรียบร้อย
กิกกี้ อย่าทำแรงนะ เอามาแล้วเหรอ โอเค
จึ๊บ โอ้โห
โอ้โห ตรงนี้
ใหญ่มาก
ไอ้อยู่ข้างล่างก็มีอ่ะ
เยอะแยะไหม
เยอะแยะไปหมด
นี่ เยอะแยะไปหมด
นี่ไง มีพริกแดง นี่แม่ นี่ไง ตรง แม่ถ่ายตรงนู้น
ไป ไปตรงนู้นไป โอ้โห
ไม่ คนนี้ นี่ นี่ ถูกแล้ว
เยอะไหมครับ
เนี่ย อันนี้เก็บได้
เอาสีแดงนะครับ
นี่สีแดงข้างหนึ่ง สีแดงและสีเขียว
อ๋อ อ๋อ เอาสีแดงๆ สีแดงๆ เลย นั่นแหละ เก็บมาเรื่อยๆ
แม่กวาดไปได้ โอ้ย กวาดไปแล้วเหรอ
เยี่ยมเลย นั่นแหละ
โอ้ย ใหญ่ๆๆ ตึงแรง
นั่นไง
เดี๋ยวเขาไม่หัก
ครับ
มีมะเขือเทศเหลืองด้วยเหรอ โชว์โชว์ก่อน
นั่นแหละ ลงเลย เร็วๆ จะร้อนละ แดดจะเริ่มมาละ
รีบเร็วเข้า เก็บพริก